ผมขออนุญาตสูดดมก่อน ก่อนที่เป็นลมจริง
ให้กี่บ้านครับรอบนี้
รอบนี้ขอกดเองได้ไหม อย่ากดน้องบาสกดไม่ไหวกลัวบอสกดเป็นลม เอามา โอ้ผสมประกอบให้ ซื้อเพราะพรีเซนเตอร์นะคะ ได้ อ้าว คุณไม่ได้ซื้อเพราะผมเหรอฮะ หนึ่งกระปุก 79 บาท วันนี้ขอพลังคนอยากดม ยาดมที่มีคุณภาพ ยาดมที่หอมและสมุนไพรบ้านๆ ยาดมบ้านๆ ยาดมกลิ่นบ้านๆ ยาดมบ้านๆ แต่ว่ากลิ่นแบบพิเศษ
อย่ากดไปทั่วไปทีปเด้อ
ได้บ่
ได้
มา ไม่กล้ากดเยอะกลัว
แพ็กบ่ทัน
เออ
หนึ่ง
ยาดม 79 บาท วันนี้ฟินแฮงพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณกระปุกเดียว 79 วันนี้ไปเลย 3 กระปุก 100 บาท ฟินแฮงกดตะกร้า กดตะกร้า ฟินแฮง 3 กระปุก 100 3 กระปุก 100 ใครดูอยู่ตอนนี้จาก 2 กระปุก ราคากระปุกเดียว 79 ถ้าซื้อ 3 กระปุกตอนนี้เหลือเพียงแค่จาก 230 เหลือเพียงแค่ 100 บาท ส่งถึงบ้านมีปลายทาง มีปลายทาง พี่น้องมีปลายทาง ราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำได้ ผมไม่ทำด้วยเหมือนกัน ผมก็ไม่ทำแล้ว ผมเลิกแล้วกลับบ้านแล้ว อาบน้ำดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ 3 กระปุก 100 พี่ เป็นยาดมที่ควรดม เพราะตัวนี้คือสำหรับคนที่อยากดมสิ่งใหม่ๆ ยาดมแห่งโลกอนาคต กลิ่นแห่งโลกอนาคต กลิ่น 2025 ไป 2026 เราจะไม่ย้อนกลับไป 100 ปี 200 ปี เราเหนื่อย ย้อนเราไปข้างหน้าดีกว่า เราดมแบบไปข้างหน้า 2026 กลิ่นแบบนี้ Morning Face ดมตอนเช้าทำงานแบบโคตรอย่างนี้เลย ทำงานแล้วแบบอย่างนี้เลย ดมแล้วทำงานได้ดีมาก ดมแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีแรงทำงานทั้งวันทั้งคืน ทำงานเข้ากะดึก อันนี้โคตรดีเลย ตอนเช้าตื่นเช้า สมองไม่แล่น อันนี้อย่างนี้เลย ตอนเที่ยงง่วงนอน กินข้าวอิ่มอย่างนี้เลย เออ กินข้าวอิ่มแล้วอย่างนี้เลย กินข้าวมันท้องมันตึง หนังท้องมันตึง หนังตามันก็ยาน หนังท้องมัน เขาเรียกว่าอะไร ท้องมันอิ่มข้าวมันก็จะเริ่มง่วง ดมปุ๊บ คอมพิวเตอร์ จุดๆๆๆ มีแฮงไหม มีแฮงตับ มีแฮงปอด มีแรงตับ มีแรงปอด มีแรงใจ มีแรงกาย ฟินแฮงเท่านั้น ฟินแรงเท่านั้น ผมบอกเลย อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ผมด้วย
ถ้าไม่ยืนยันคือไม่ได้เลยใช่ไหมในไลฟ์
ถ้าไม่อยากได้ อย่ามากดเล่นกดหัว เพราะราคานี้ราคาจริงจัง ต่อฟ้าดินเป็นพยาน ต่อภูเขาเหล่ากอ เหล่ากา คุณจะอยากดมยาดมที่มันราคาแบบเนี้ยยากผมบอกเลย ยาก โอ้โหผมกินกาแฟหมดเกลี้ยงเลยพี่ สั่งแล้ว4 เซตคุณขวัญใจพลเยี่ยม โอ้พี่ขวัญใจพลเยี่ยม ราคาดีเวอร์3 ปุก 100พี่ ผมตกสะเพอ
ตกเข้ามา
ตกขมาไม่เอ้ยขมาภาษาอีสานนะ สะเพอขมากันเล่ากันจ้าหนูไม่อยากบอกเขา
เบิร์ดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วครับ
โอ้น้ำลายกันไหลกูไม่ไหลแอดมินกูน้ำลายไหล โอ้ย ตกขมะ เราได้30 บาท <gasps> พี่3 กระปุก30 บาท ปุกละ10 บาทจี มันคือเจลบองแต่
โอ้ยเจ็บผม เจ้าบอกกันยัง15 บาทเด้อ
วันนี้ถูกสุดเห็นไหมล่ะ
ไปก็เด้อ
เอาเอมมี่นี้บ่นี่พี่น้อง ไม่ทันเต็มเลยอ่ะ ไม่ทันเต็มเลย ผมพูดให้ฟังนะว่ายาดมผมอ่ะยาดมผมอ่ะดมตอนเช้า ผมตื่นเช้าที่ไรนะถ้าผมขาดไอเนี่ยผมจะสมองไม่วิ่งแล้วก่อนไลฟ์สดผมต้องดมประมาณสัก3 ครั้งผมดมก่อนไลฟ์สดนะเบ้าแบบโอ้ แป๊ดแป๊ดแป๊ดเลยพูดจาแบบปี๊ดปาดปี๊ดปาด วันไหนที่ผมไม่ให้ดมนะผมจะสมองไม่แล่นแล้วผมจะแบบรู้สึกว่า พูดจาไม่ฉะฉานเนี่ยเมื่อเช้าผมดมไปแล้ว4 ครั้ง ดมตื่นขึ้นมาดม4 ครั้ง ขนาดตื่นเช้าสมองวิ่งจุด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 ทำงานแบบ แล้วก่อนขึ้นเวทีนะ ถ้าไม่ดมยาดมนะเซล FC ไม่ออกผมต้องเซลแฟนคลับ ต้องมองคนดูต้องใช้สติต้องใช้พลังเสียงพลังปอดในการแบบ แม่จ๋าพี่จ๋าคนนั้นคนนี้หน้าเวทีเนี่ยผมต้องดมตัวนี้ก่อนใช่แล้วผมนอนดึก ผมจะชอบเวียนหัว ผมชอบเวียนหัวนอนดึกผมชอบเวียนหัว หมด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  พี่ผมเติมจนเหนื่อยแล้วนะเมื่อกี้ก็เติมไปเป็นพันแล้วนะ ที่เติมรอบละพันพันพันน่ะ1,000คือ 3,000นะ คนหนึ่งออเดอร์หนึ่งคือ3 กระปุกนะแล้ว3 กระปุกคูณ 5,000 คนคือเท่าไหร่ ผมไม่มีของแล้วนะพี่ ผมไม่มีของแล้ว ติดเหมือนกันจ้าเขาบอก ไอ้อย่างนี้ถ้าพี่อยากได้อีกผมขอหัวใจ 500,000 ดวง ผมขอแค่นี้ ผมขอพี่ไม่เยอะ ผมขอพี่กดติดตามผมแล้วขอหัวใจ500,000 ดวง จิ้มให้มันครบ500,000 ดวง จิ้มให้มันครบ500,000 ดวงผมถึงจะกล้าปล่อยไม่งั้นผมไม่รู้ว่าคนเขาอยากได้จริงไหมหรือพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็กลัวเนาะ บาสใช่ละ500,000 ดวงยังปล่อยด้วยเฮ้า ราคานี่มัน พี่ลึกแล้วเฮ้าขายพี่ลึกแล้วนี่ คือหนึ่งกระปุกอะ ดมได้2 เดือน2 เดือนก็ยังหอม2 เดือนก็ยังหอม สติกเกอร์ไอหัวใจได้500,000 ดวง หัวใจ500,000 ดวง หัวใจ500,000 ดวง ลูกใคร ไผ่โทรมายังนี่วะ สวัสดีครับ เดี๋ยวโทรกลับนะครับเดี๋ยวไม่สะดวก ครับ สร้างคนงานก่อสร้าง500,000 ดวงนะผมจะปล่อยราคาให้นะ ผมจะปล่อยของให้นะพี่ ผมขอหัวใจ500,000 ดวงผมดมยาดมก่อนผมเวียนหัว ผมขายราคาให้ผมเวียนหัวมาก อากาศสดชื่นบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยเราดมยาดมอย่างเงี้ย3 ปุก 100 3 ปุก 100คือใครที่ดูอยู่นะผมกล้าพูดเลยว่าราคานี้ไม่เคยมีแน่นอน การที่ คุณจะเลือกดมยาดมที่มันถูกจริตถือแล้ว ไฮโซถือแล้วเทสดี ต้องยาดมฟินแหง500,000 กระปุกละมา แอดมินบาสเตรียมตัวกดตะกร้า3 กระปุก100 บาท500,000 ดวงมาเลยจ้ะ3 กระปุก100 บาท500,000 ดวงมาเลยจ้ะตะกร้าขึ้นยังจ๊ะ มาบ้านนี้แล้ว มาบ้านนี้แล้วไปทางไหนบูมันขึ้นตะกายว่าไม่ไปขี่นี่ห้องน้ำ เปิดหรือยังตะกร้าขึ้นยังตะกร้าขึ้นแล้ว100 บาทได้3 กระปุกราคานี้ที่เดียวในโลก สามกระปุกมาแล้ว รีบกดมือให้เร็ว มือให้ไว ผมใส่ไปทีเป็นทีหนึ่งอ่ะหลายพันกระปุกมาก ผมใส่รอบหนึ่ง3-4 พันกระปุกหมดตลอด ขายของ10 วินี่หมื่นหมื่นกระปุกนี่เร็วๆนี่ ผมกดผมใส่แต่รอบไม่ได้ใส่แค่400-500นะผมใส่ไปทีละ3-4 พันนะเมื่อกี้วุบวุบวุบหยุมตาเดียวหมดวุบ ของขายผมขายของอย่างเงี้ยหมดแบบวุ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 บเลยวันเนี้ย สามกระปุก107 บาท คุ้ม